ที่พีคที่สุดเป็นกระทะร้อนเนื้อชุดใหญ่เหยียบ100กระทะครับต่อวันแนะนำเลยซอสบาร์บีคิวแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ที่ร้านจะมีน้ำจิ้มทีเด็ดเลยก็เป็นเขาเรียกว่าน้ำจิ้มถั่วรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆครับแนะนำต้องเพิ่มไข่กินคลุกกับเนื้อสัตว์แล้วก็ผัดผักที่เราให้ครับอร่อยแน่นอน สวัสดีครับชื่อเต้ครับเจ้าของร้านกระทะร้อนแอนด์สเต๊กลุงกว้างครับ คนมาก็ตกใจงงว่าจ่ายแค่นี้แต่ทำไมปริมาณที่กินมันเยอะมากคุ้มแน่นอนครับ เราก็ชอบไปตระเวนกินแล้วก็ไปเจอที่เป็นกระทะร้อนเนี่ยครับเอาวัตถุดิบมาทำแล้วก็ดัดแปลงรูปลักษณ์ให้มันดูทันสมัยขึ้นนะครับคิดพวกซอสลุงกว้างก็คือชื่อคุณพ่อเลยก็เลยเอามาทำเป็นโลโก้ชื่อร้านไปเลย อย่างกระทะร้อนเราก็ไม่ได้มีแค่เนื้อครับมีหมูมีไก่ปลาสเต็กก็เหมือนกันครับอร่อยทุกอย่างราคาเริ่มต้น59 บาทที่แพงที่สุดในร้านเลย139ถ้ามาแล้วห้ามพลาดก็กระทะร้อนเนื้อครับต้องเน้นว่าเป็นชุดใหญ่ด้วยนะได้เยอะแล้วก็จะมีซอสให้เลือกครับส่วนใหญ่ที่คนนิยมซอสบาร์บีคิวซอสจิ้มแจ่วซอสพริกไทยดำครับแล้วก็ที่ร้านจะมีน้ำจิ้มทีเด็ดเลยก็เป็นเขาเรียกว่าน้ำจิ้มถั่วรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆสามารถเพิ่มไข่เพิ่มไส้กรอกเพิ่มเบคอนแล้วก็เพิ่มชีสได้ครับจะมีข้าวให้ด้วย1ถ้วยครับแนะนำต้องเพิ่มไข่กินคลุกกับเนื้อสัตว์แล้วก็ผัดผักที่เราให้ครับอร่อยแน่นอน อยู่ซอยลาดกระบัง 13/8 ครับ เปิดตั้งแต่ 11 โมง ปิด 2 ทุ่มครับ หยุดทุกวันเสาร์ เบอร์ติดต่อที่ร้านครับ 065-778-1848 ครับ Delivery ก็ LINE MAN เลยครับ ต้องมากินครับ กระทะร้อนที่นี่อร่อยไฟลุกครับ อิ่มจุกคุ้มผ่านมาลาดกระบังก็แวะมาทานได้นะครับ กระทะร้อนแอนด์สเต๊กลุงกว้างครับ